สวัสดีค่ะ ออมเด็กวัด and The Temple Dog นะคะ และเจอออมแบบนี้แน่นอนว่าอยู่ในช่วงของเด็กวัดแบ่งปัน วันนี้นะคะ คลิปวิดีโอที่ออมจะแนะนำให้ทุกคนได้ไปดูนะคะ เป็นคลิปของยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะคะ ก็คือคุณพิมรี่พายนั่นเองนะคะ คุณพิมรี่พายเนี่ยก็หลาย ๆ คนอาจจะรู้จักเขาอยู่แล้วนะคะ ว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยในตอนนี้เนาะซึ่งเขาดังมากๆนะคะ ส่วนคลิปวิดีโอที่ออมจะแนะนำให้ได้ดูในวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่คุณพิมรี่พายนี่นะคะ เขาได้ไปตระเวนช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ขายของอยู่ริมทางริมถนนนั่นเองค่ะ ก็คือเขาเนี่ยก็ขับรถออกไปเรื่อยๆนะคะพอเจอพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ริมทางเขาก็จะไปซื้อของ ว่าเนี่ยซื้อเนี่ยเท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบเขาก็จะมีการไปเหมารถไอติมมา แล้วก็เอาไอติมทั้งหมดเนี่ยค่ะแจกให้เด็กๆในโรงเรียนนะคะ หรือว่าเขาไปเหมาร้านกาแฟนะคะ ซื้อน้ำที่เป็นแบบคุณลุงขายชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยคุณพิมพ์นะคะก็ไปเหมากาแฟเขามาหมดเลยนะคะ แล้วก็เจอคนขายรองเท้าก็ไปเหมารองเท้าเขามาหมดเลย แล้วก็ทุกๆอย่างที่คุณพิมรี่พายซื้อมาเนี่ยเขาก็เอาไปแจกคนอื่น แล้วก็เอาไปช่วยเหลือคนอีกทอดหนึ่งนั่นเองค่ะ ที่ออมอยากแนะนำคลิปนี้ออมรู้สึกว่าคือคุณพิมรี่พายอ่ะเขาเป็นคนดีคนหนึ่งอย่าดูคนที่ภายนอกนะคะ นั่นคือแบบว่าคำนิยามสั้น ๆ เลยอ่ะคุณพิมรี่พายเขาเป็นคนที่ดีเขามีแล้วเขาก็แบ่งปันด้วย มันเลยเข้าคอนเซปต์ของการเป็นเด็กวัดแบ่งปันเนาะออมก็เลยอยากจะแนะนำคลิปนี้ให้ทุกๆ คนได้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ของคลิปนี้นะคะ ไว้ที่ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมนะคะ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็กลับมาตอบคอมเมนต์นะคะ ให้มาเล่าประสบการณ์ว่าตัวคุณเองเนี่ยเคยมีประสบการณ์ช่วยเหลือแบบคุณพิมรี่พายหรือเปล่า ไม่จำเป็นจะต้องช่วยแบบเหมาของต่างๆ หรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็เอาที่ตัวคุณเองเคยช่วยแบบไหนไว้ก็มาเล่าประสบการณ์ได้ที่ใต้โพสต์นี้ในเพจของ Facebook เด็กวัด and The Temple Dog นะคะ แล้วก็รอลุ้นเงินรางวัล 1,000 บาท 1 รางวัล 500 บาท 1 รางวัล แล้วก็ 100 บาท 5 รางวัลนั่นเองนะคะ ก็สำหรับคนที่มียอดไลค์สูงสุดในแต่ละคอมเมนต์นะ ก็รอรับเงินรางวัลไปได้เลยค่ะ ส่วนกติการอดูที่ท้ายคลิปได้เหมือนเดิมเลยค่ะ
กติกานะคะก็คือหลังจากที่ทุกคนไปดูคลิปวิดีโอที่ออมแนะนำแล้ว กดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ของช่องนั้นนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไป แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube ของออมด้วยนะคะ ก็คือเด็กวัด and The Temple Dog อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ที่ออมแนะนำแล้วก็ช่องเด็กวัด and The Temple Dog นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ไปตอบคำถามใต้ที่โพสต์นี้ในเพจ Facebook ได้เลยนะคะแล้วมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ